ที่เห็นนี้ก็คือโคมไฟแคมปิ้งเป็นแบบ LED ครับ เหมาะมากสำหรับนำไปแคมปิ้งกางเต็นท์ค้างคืน ปรับไฟได้สาม step นะครับสว่างมากสว่างน้อยแล้วก็ไฟกระพริบครับ ถ้าเกิดเราจะนำไว้บนหัวเตียงนะครับ ก็สามารถให้แสงสว่างได้ตลอดทั้งคืนครับ มันจะมีที่แขวนด้วยนะครับ เราสามารถนำไปแขวนตามจุดต่างๆ แบบนี้เลยครับ มันก็จะให้แสงสว่างทั่วทั้งห้อง นอกจากนี้มันจะมีด้านที่เป็นแม่เหล็กนะครับ เราสามารถที่จะนำไปติดบริเวณที่เป็นเหล็กได้นะครับ สามารถชาร์จไฟได้ด้วยนะครับ เป็นพอร์ตไมโคร ยู เอส บี ครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ถ้าเกิดว่ามือถือเราแบตใกล้จะหมดนะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้ไฟจากโคมไฟนี้ชาร์จได้นะครับ ถือว่าเป็นไอเทมที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจก็สามารถที่จะแตะที่ตะกร้าเหลืองใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ